สวัสดีครับ วันนี้จะพากันมาแปลงเครื่องน้ำมัน มาเป็น เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้ากัน นะก่อนอื่นเราต้องมา ดูกันก่อนว่า มอเตอร์ที่เขาใช้อยู่ในท้องตลาดที่เห็นขายกันอยู่เนี่ย เขาก็จะใช้เป็น มอเตอร์แบบนี้ครับ เป็นมอเตอร์แบบมีแปรงถ่าน มีทั้ง 24 โวลต์ แต่อันนี้เป็นแมว ตัวนี้น่าจะ100 โวลต์ นี่เป็น 24 โวลต์ จะมี2สาย มีไฟบวกไฟลบ ต่อสลับคู่ได้ หมุนซ้ายหมุนขวา ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็ไปใช้งานมาแล้ว ไปลองของมาแล้ว ก็เป็น 24 โวลต์ นะ ก็มีแปลงถ่านด้วยเหมือนกันจะใช้อยู่พวก ใช้อยู่ในพวก รถ จักรยานไฟฟ้าที่เขามาแปลงกัน ใส่เพลาเขามาแปลง แต่ก็พอทำงานได้ แต่ข้อเสียคือ มันกินแบต คือถ้าใช้ระบบ 24 โวลต์สัก 10 แอมป์นี่ก็คือ เอาว่าตรงๆ มันสู้ brushless ไม่ได้ brushless ตัวพวกนี้ มอเตอร์ brushless พวกนี้ คือพวกนี้ ยังไงก็คือมันมี เขาเรียกว่าตัว คือตัวเนี้ย มันจะอยู่ในโดรน ซึ่งพวกเนี้ยมันจะมีพวก MOSFET ช่วยนำกระแสนะแล้วก็จะมีเบรก คือ พวกนี้คือ ข้อดีของมันคือเวลามันเร่งสตาร์ทขึ้นไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันไม่กระชากแบต คือเห็นมีผู้รู้บางท่าน ก็ทำแล้วก็จะมีเครื่องกดมือ หรือว่าแปลงหลายเครื่องจริงๆแล้วไม่สำหรับตัวผมเองไม่จำเป็น คือผมก็ใช้ตัวนี้คือใช้งานได้เลยเพราะว่าพวกนี้มันใช้ไฟ 5 โวลต์ในการ control เขาเรียกไมโครคอนโทรลเลอร์ ซึ่งกระแสมันกินกระแสระดับมิลลิแอมป์ดังนั้นคือ ก็ไม่เคยลองใช้แต่ว่าคือผมมี 2-3 เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าที่แปลงแล้วเนี่ยก็ใช้งานได้ประสิทธิภาพดีเลยแหละ ก็วันนี้เลยจะมาแนะนำกันเพราะว่า คือถ้าจะใช้เป็น เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าควรจะเป็น brushless เพราะว่า 1มันหมุนรอบได้และที่สำคัญตัวนี้คือ คือ พวกตัว control พวกเนี้ย ควรที่จะต้องเป็น เน้นเป็นยี่ห้อไหนก็ได้แต่ผมเน้นพวก Hobby Wing เพราะว่าพวกนี้มันมีการตั้งค่าตัดเบรกได้ แล้วเวลาหญ้าพันปุ๊บ มันจะเบรก มันจะตัดมันมี safety ในตัวแล้วมันเร่งรอบได้ คือถ้าเป็น รุ่นอื่นเดี๋ยวผมหามาให้ดู คือถ้าเป็นในรุ่นที่มันไม่สามารถตั้งค่าได้เนี่ย เปิดปุ๊บมันจะหมุนปึ๊ดไปเลยแล้วแรงแล้วมันก็จะ คืออัตราการบริโภคไฟไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น ตัวนี้มันจะสามารถปรับรอบ soft ได้ super soft ขึ้นมา จะมีอย่าง super soft soft แล้วก็มี hard ขึ้นไปเลยแล้วก็มีระบบเบรกพวกนี้มี safety ในตัว ถือว่าปลอดภัยมาก ก็คือตัวนี้180 kV คือตัวนี้ยอดนิยมคือช่วงหลังๆนี่จะสังเกต ร้านส่วนใหญ่เขาจะใช้ตัวนี้แหละ คือเน้นตัวนี้ตัวสีแดง อันนี้จะเป็นตัวเล็ก ตัวเล็กนี่ก็คือถ้าไปใช้ NT ก็สามารถได้เลยเอาไปใส่ใบตัด ใบลูกหมูได้ ตัวนี้ก็ เอามาทำ รถ เอามาทำรถดิฟได้ ครับ ส่วนตัวนี้120 kV ตัวนี้โหด ตัวนี้คือเอาไปตัดใบ12นิ้วก็ไม่สะเทือนเขาหรอกแต่ว่ายังไม่ได้โม ช่วงนี้มาทำตัวนี้ก่อน ตัวนี้ได้ผลดีมาก คือเน้นตัวนี้คือถ้า เพราะยังไงถ้าคือเขาออกแบบมาเนี่ยมันใช้กับตัว control พวกนี้ คือ มันใช้คู่กันอยู่แล้ว แล้วคือตัวนี้80 แอมป์ก็ค่อนข้างจะได้ผลลัพธ์ดีแต่ถ้าเป็นตัว40 แอมป์หรือ60 แอมป์ ที่ ตัวนี้60 แอมป์ขอประทานโทษ นี่60 แอมป์ จริงๆ60 แอมป์ก็ได้80 แอมป์ก็ได้แต่ว่าเน้นตัวที่มันมีการตั้งค่าได้ ถ้าตั้งค่าไม่ได้เนี่ย เวลาเปิดแล้วมันหมุนไปเลยแล้ว มันตัดแล้วมันจะ คือแกนมอเตอร์ไม่มีอะไรมันก็หมุนของมันไปแต่ว่าคือมันไม่มีเฟืองไม่มีอะไร แต่ว่าคือมัน ตัวเนี้ยมันมีแรงบิด นะแล้วก็ได้รอบจัดด้วยคือตัวเนี้ยมันลงตัวที่สุดแล้วก็มันสามารถที่จะไปใส่ มันใส่อยู่ในบล็อก มันใส่อยู่ในบล็อกของตัวนี้ได้ เนี่ยมันจะสวมเพลาตัวนี้ได้ สวมเพลาตัวนี้ได้พอดีเป๊ะนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธี ให้มันล็อกคือบางท่านอาจจะไปเชื่อม คือถ้าเชื่อมเนี่ย เวลามันเกิด เวลาเราจะเปลี่ยนเราเนี่ย เราเลือกมาไม่ได้ ดังนั้นคือ เราใช้เป็นการบล็อกเอาคือ ผมใช้วิธี ใช้หัวน็อต นะครับใช้หัวน็อต ใช้หัวน็อตประกบไปแล้วก็ตรงนี้มันจะมีเฟืองที่มันจะเป็นด้านที่เขาบาก ยัดลงไป เราเชื่อม ผมเชื่อมน็อตเอา นะครับเชื่อมน็อต พอเชื่อมน็อตเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย แกนจะตรง พอแกนจะตรงมันจะไม่มี เบี่ยง ตัวนี้มันจะรับคลัตช์นะตัวคลัตช์ เดิมทีของเครื่องตัดหญ้านั้นมันเป็นคลัตช์ มีจานคลัตช์อยู่อันนี้เป็นจานคลัตช์ พอนี้สมมตินี่เป็นแกนมัน นะครับ ใส่ปุ๊บ พอใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ย คือเวลาเราจะถอดออกอะเราถอดน็อตแค่4ตัวนี้ออกเราสามารถที่จะเปลี่ยนมอเตอร์ได้ แต่มอเตอร์มันพังยากครับคือมอเตอร์เนี่ยคือถ้าไม่มีอะไรไปขูด ลวดทองแดงมันด้านในหรือว่าน็อตไม่ไปขูดเนี่ย มันก็ใช้งานของมันปกติมันไม่มีพังครับพังยากไอ้พวกนี้มันถึกเพราะมันใช้อยู่ในสกูตเตอร์แล้วก็สเก็ตบอร์ด นะคือ อันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าเครื่องที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็ดูเปรียบเทียบกันโอเคครับ